เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะผมยินดีต้อนรับสู่รายการ GCB Gaming นะผม วันนี้ผมจะมาสอนทำ intro นะผมก็ เป็น intro กระตุกตามจังหวะนะผม ก็ เป็นยังไงนะหรอครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันก่อนเลยนะผมไปเลย โอเคมันก็กระตุกตามนั้นนะผม สำหรับการจะทำนั้นท่านต้องแบบ ไปทำ intro แบบทำแบบ intro แบบธรรมดาธรรมดาของท่านผู้ชมมาก่อนนะ แต่อันนี้มันกระตุกนะผมมันค้างก็ดูไม่ได้ก็ช่างมันนะผม ก็ ลบมันไปก่อนนะแบบไปทำ intro สอง ดี ธรรมดามาก่อนนะผม แล้วก็มาใส่ background สีดำนะผม เลื่อนมันไปสักสิบวิ โอเค แล้วก็ กดตรงนี้นะผมตรงนี้นะผมตรงเนี้ย นี่ครับวิดีโอนะผม layer วิดีโอแบบทำให้วิดีโอมันซ้อนทับกันนะผม ก็ ไหนวะ ก็เอาแบบ intro ธรรมดาธรรมดาของท่านผู้ชมมาผม มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ย ข้างๆอ่ะมันจะเป็นสีดำใช่ไหมครับให้เราขยายมันเลยนะผมนี่ ตามนี้นะผม ส่วนอะไรตรงไหนมันเลยเราก็ตัดมันทิ้งได้ตามสบายตาม สบายเลยนะผม โอเค ดูก่อนสักรอบ โอเคมันค้าง แล้วก็เลื่อนนะครับเลื่อนวิดีโอแบบขยายวิดีโอนะผม ให้มันเป็นเลขสักหลักร้อยนะผม และเราก็ จะต้องกดตรงนี้ครับผม เนี่ยอี ตรงไหนวะ เดี๋ยวผมวาดให้ดูแล้วกันนะว่าตรงไหน ก็ ฟังแล้วกดไปนะครับตามจังหวะเพลงนะผม ก็กดไปเลยนะผม ก็ทำจนจบเพลงเลยนะผม ทำจนกว่าจะจบเพลงนะผม ผมขอเลื่อนเพิ่มแล้วกันก็ประมาณนี้ นะผมแล้วก็ซูมกลับนะครับผม ให้มันเป็นราวๆนี้ ให้อยู่เลขหลักสิบนะผม แล้วก็เราทำให้มันตรงจังหวะนะผมอันนี้ผมรีบทำนะ ก็ เราก็กดที่ intro ของเรานะผม แล้วก็เลื่อนให้ไอ้ตรงสี แดงๆส้มๆนะครับให้มันเป็นสีม่วงครับผมแล้วกดตรงรูปกุญแจนะผม แล้วกดบวกไปนะผมแล้วก็ขยับมาข้างหน้านิดนึงนะครับ ขยับมาให้มันกดบวกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ทำไปเลยเรื่อยๆนะผม ทำไปเลยเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปก็แล้วกันนะครับผม ก็ โอเคเราก็ทำมันจนครบเลยนะผมแล้วเราก็ ให้กดตรงรูปกุญแจอีกรอบหนึ่งนะผม แล้วกดตรงนี้นะ ลูกศรชี้ไปข้างหน้ากดไปหนึ่งทีครับ กดไปอีกทีหนึ่งครับให้มันอยู่ตรงลูกกลมลูกที่สองครับแล้วก็ขยายคลิปเลยครับ ทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ กดสองทีให้มันอยู่ตรงลูกบอลกลมๆข้างล่างสีขาวครับให้มันอยู่อันอันที่สองนะครับ กดไปเรื่อยๆเลยนะผม ก็ซูมนะครับผม ย้ำนะครับให้กดสองทีนะผมแล้วก็ซูม โอ้ยซูมเยอะไป แล้วก็ซูมนะครับผม ทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับผมจนสุด โอเครู้สึกว่าข้างนอกฝนจะตกช่างมันนะครับผม ก็ทำไปเรื่อยๆนะผม จนจบคลิปนะผม เออ ถ้าท่านผู้ชมทำเลยก็กดย้อนกลับได้นะผม โอเคโอเค เออ ก็แค่นี้ครับผมก็จะได้เป็น intro กระตุกแล้วกระตุกไม่กระตุกครับเดี๋ยวผมขอ save แล้ว ให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะผม save ไปแบบปกติพอสองเมก save เร็วๆ เสียไม่เสีย ก็สามสิบสองวิ ก็ตัดไปอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะเราก็มาดูกันเลยนะครับว่ามันกระตุกจริงหรือเปล่า อ่าเป็นไงล่ะครับ ว้าตรงจังหวะ ตรงจังหวะ ตรงจังหวะกว่าอันเก่าของผมที่ทำอีกนะ ก็อันแรกเลยนะครับจริงนะผมไม่ได้ ต่อนะครับผมไม่ได้ตอแหลนะครับอันแรกนะครับ ทำได้จริงๆนะผม ว้าว ว้า ยอด ก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับอยากให้ผมสอนทำอะไรอีกก็ เมนไว้ใต้ล่าง description ได้เลยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด แชร์ เนี่ยแชร์ กด subscribe ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเนี่ยกูแอบเล่น Last Day on Earth ด้วยนะ ก็สำหรับคลิปที่ไม่ค่อยได้ลงขออภัยนะผมก็เล่นติด Last Day on Earth นะผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว